ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ อิมินา Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟัง หัวข้อในวันนี้ สวดมนต์วันพระ อานิสงส์สูงยิ่ง เทวดาโปรดปราน ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ วันพระ วันดี น้อมจิต น้อมกาย สวดมนต์เพื่อถวายพุทธบูชา อานิสงส์สูงยิ่ง ปัดเป่าภัยร้าย เป็นที่รักของเทวดาทั้งปวง ในสมัยที่พระอาจารย์มั่นพักอยู่บนดอยพระประลองเชียงใหม่ กับพระอาจารย์มนู ตอนเช้าเที่ยวบิณฑบาต พอให้พรเสร็จ ท่านได้สอนชาวบ้าน กล่าวสาธุพร้อมกันด้วยเสียงสูง ท่านพระอาจารย์มั่น เล่าเป็นเชิงตลกว่า มือทั้งสองของเขานั้น ชูขึ้นข้างบน เหมือนบั้งไฟ จะขึ้นสู่ท้องฟ้าว่างั้น วันหนึ่ง ท่านนั่งพักในสวนที่พักที่ทำเป็นที่พักกลางวัน มีเทพพวกหนึ่งมาจากเขาจิตรกูฏมาถามท่านว่าเสียงสาธุ สาธุนั้น สาธุอะไร สะเทือนสะท้านทุกวัน พวกเทพทั้งหลายได้ฟัง มีความสุขไปตามๆกัน ท่านมาพิจารณาว่าเสียงอะไร ที่ไหน จึงระลึกได้ว่าเสียงสาธุการของชาวบ้าน ตอนถวายทานนั่นเอง พอรับทราบแล้ว พวกเทพก็กล่าวว่า เขาก็สาธุการด้วย แล้วทำประทักษิณเวียนขวาลากกลับไป ส่วนมากพวกเทพเขาจะทำการอย่างนั้น พระอาจารย์มั่นเลยมาพิจารณาต่อด้วยความว่า พุทธมนต์นั้นใครสวดก็ตาม จะเป็นกิจวัตรของพระสงฆ์เช้าเย็น หรือชาวพุทธทุกคน สวดมนต์ระลึกในใจ มีอานุภาพแผ่ไปได้ถึงหมื่นจักรวาล สวดมนต์ออกเสียง พอฟังได้ มีอานุภาพแผ่ไปได้แสนจักรวาล สวดมนต์เช้าเย็นธรรมดา มีอานุภาพแผ่ไปได้แสนโกฏจักรวาล สวดเต็มเสียงสุดกรู มีอานุภาพแผ่ไปได้อนันตจักรวาล มีสัตว์ที่อาศัยอยู่ในสามภพ และที่สุดของอเวจีมหานรกยังได้รับความสุข เมื่อแว่วเสียงพุทธมนต์ผ่านลงไป ถึงชั่วขณะชั่วครู่หนึ่ง ดีกว่าหาความสุขไม่ได้เลยตลอดกาล นี่คืออานิสงส์ของพระพุทธมนต์ ท่านพระอาจารย์มั่นว่าอย่างนี้ การท่องสวดมนต์ก่อนนอน จะช่วยให้เรามีสมาธิจิตใจสงบผ่องใส อีกทั้งยังเป็นการแผ่บุญส่วนกุศล ที่ได้ทำมาในแต่ละวัน ให้กับเพื่อนมนุษย์หรือสรรพสัตว์ต่างๆบนโลก เมื่อเรามีสมาธิจิตใจเย็นลง จะทำให้เรานอนหลับสบาย ตื่นเช้ามาจะรู้สึกสดใส พร้อมที่จะสู้กับงาน หรือการเรียนได้อย่างมีความสุข ซึ่งในบทสวดมนต์นั้น ไม่ว่าจะเป็นบทใดก็ตาม ล้วนแล้วแต่มีอานุภาพอยู่ในตัวเองอยู่มากมาย อีกทั้งยังแฝงไปด้วยข้อคิดดีๆ ที่จะเป็นหลักเดินทางให้เราดำเนินชีวิตในทุกๆวันไปอย่างราบรื่น ฉะนั้นการสวดมนต์ก่อนนอน ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ยิ่งปฏิบัติทุกวันก็ยิ่งส่งผลที่ดีในเรื่องของสมาธิ ปัญญา ทำให้ใจของเราสามารถพิจารณาเรื่องราวต่างๆได้อย่างละเอียด รอบคอบ และใจเย็นมากขึ้น อานิสงส์จากการสวดมนต์ สวดมนต์เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เป็นบุญที่ได้กล่าวคำศักดิ์สิทธิ์ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ บทสวดมนต์นั้นมาจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าที่ได้ทรงสอนสั่งสาวก และได้มีการจำและท่องจำสืบกันมา จนถึงมีการจดบันทึกไว้ในพระไตรปิฎก ผู้ที่ได้มีโอกาสสวดมนต์ในชีวิต เป็นการเปล่งคำศักดิ์สิทธิ์ ถวายพระพุทธเจ้า เป็นการบูชาพระพุทธเจ้า และย่อมได้บุญกุศล เกิดผลดีต่อร่างกาย คนที่สวดมนต์เป็นประจำนั้น ทางการแพทย์สมัยใหม่ รับรองแล้วว่า การสวดมนต์ทำให้เกิดความสุขได้จริงในจิตใจ ส่งผลต่อร่างกาย หลั่งสารความสุขออกมา ร่างกายก็จะแข็งแรง ใบหน้าสดใส ครูบาอาจารย์ในสมัยโบราณถึงปัจจุบัน ทราบถึงเคล็ดลับสำคัญ ให้สังเกตว่าท่านจะมีอายุยืนยาวมาก และบรรพบุรุษของเรานั้น ท่านสวดมนต์อยู่เป็นประจำ อายุท่านจึงยืนยาว ไม่เหมือนคนในปัจจุบัน ที่ห่างเหินการสวดมนต์มาก อายุจึงสั้น เป็นการบำเพ็ญภาวนาอย่างหนึ่ง ทำให้มีสมาธิ จิตใจแจ่มใส การสวดมนต์เป็นการสร้างสมาธิวิธีการหนึ่ง เมื่อจิตสร้างสมาธิย่อมแจ่มใส มีกำลังคิดอ่านแก้ไขปัญหาอะไรอะไรที่จะเกิดมาได้ง่ายขึ้น เพราะมีสติกำกับอยู่ เป็นสิ่งที่โปรดปรานของเหล่าเทพเทวดา และดวงจิตวิญญาณทั้งหลายทั้งปวง แม้ผู้ใดไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเทพเทวดา สรรพสัตว์ทั้งหลาย ดวงจิตวิญญาณทั้งหลาย เมื่อได้ยินบทสวดมนต์นั้น จะพบกับความเย็นสบาย คลายทุกข์ ทำให้นิยมชมชอบ คนที่สวดมนต์ด้วย และเมื่อได้ยินก็จะช่วยปกป้องรักษาคนที่สวด บุญจากการแผ่เมตตา เมื่อสวดมนต์เสร็จสิ้น มีการแผ่เมตตาแก่ตนเอง และเหล่าสรรพสัตว์ อานิสงส์ผลบุญเกิดขึ้น ได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คนที่สวดมนต์เป็นประจำนั้น ย่อมได้รับคำอวยพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสมอ เพราะเป็นผู้สร้างความดีจากการสวดมนต์และแผ่เมตตา สร้างสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัว ปัดเป่าพิษภัย โรคร้ายได้จริง ทุกบทสวดมนต์นั้น มาจากอักขระที่ศักดิ์สิทธิ์ มีอำนาจดลบันดาลให้กับสิ่งอัปมงคลนั้น ออกไปจากชีวิต และสร้างสิริมงคลให้บุคคลที่สวด ยิ่งสวดมากก็จะมีสิริมงคลมากขึ้น ทำอะไรก็สำเร็จโดยง่าย สามารถแผ่บุญไปช่วยผู้อื่นที่เดือดร้อนได้ทุกเรื่อง ยิ่งเป็นสายเลือดเดียวกันนั้น ก็ยิ่งเร็วขึ้น เพราะมีทั้งบุญและกรรมผูกพันกันมา อานิสงส์ดังที่กล่าวมาข้างต้น คงพอจะทำให้ทุกท่านเข้าใจเรื่อง อานิสงส์หรือประโยชน์ที่จะได้รับจากการสวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิ ตลอดจนการแผ่เมตตา เป็นอย่างดีแล้ว อย่างไรก็ดี นี่เป็นเพียงประโยชน์เบื้องต้นเท่านั้น ความจริงแล้ว มีอานิสงส์ที่จะได้รับทางอ้อม ทางลึกอีกมากมายกว่านี้นัก แต่เป็นปัจจัตตัง หรือรู้ได้เฉพาะตัวเองแต่ละคนไป โปรดจำไว้เสมอว่า ธรรมะของพระพุทธเจ้านั้น ต้องปฏิบัติเองถึงจะได้เป็นพื้นฐานไปสู่การปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐานชั้นสูงต่อไป เมื่อทุกท่านทราบถึงที่จะต้องทำอย่างไรก่อน ถึงจะเริ่มต้นการสวดมนต์ที่ครบถ้วนทุกประการแล้ว ต่อไปนี้ขอนำทุกท่านพบกับวิธีสวดมนต์ให้ชีวิตดี สวดให้สุข สวดให้รวยกันในลำดับต่อไป การสวดมนต์ก่อนนอน เป็นบทสวดที่ก่อให้เกิดอานิสงส์กับผู้ที่สวด ทำให้จิตใจสงบ นอนหลับง่าย ตื่นมาสดชื่นเบิกบาน ดังนั้นการสวดมนต์ก่อนนอน ทุกคืนเป็นประจำ เป็นเรื่องที่พุทธศาสนิกชนคนยึดถือปฏิบัติ น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณ และขออนุโมทนาสาธุ ผู้ที่เรียบเรียงข้อมูลดีๆ แบบนี้มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน สำหรับวันนี้ อิมินา Channel กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ได้รับฟังคลิปนี้ ขอทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆ และมีความสุขทุกวันค่ะ